นี่นะคะนาทีประทับใจค่ะต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ไม่ได้เล่นหนังคู่กันมา 35 ปีแล้วแต่พอมาออกงานคู่กันใครๆก็จำได้นี่แหละคู่ขวัญตัวจริงขจรศักดิ์ - จันทร์จิราค่ะหนังดังรักแรกอุ้มนะคะปี 2531 แล้วก็ต่อเนื่องกับพริกขี้หนูกับหมูแฮมแต่เป็นเวอร์ชั่นปี 2532 นะคะยุคนั้นบอกได้คำเดียวว่าดังเปรี้ยงจริงๆเป็นขวัญใจยุค 80 เลยนะคะโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในงานลานดาราหอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้านะคะเป็นดวงดาวดวงที่ 193 และ 194 ค่ะบอกเลยว่าทั้งพระนางยังหล่อสวยและฮอตไม่เปลี่ยนเพราะแฟนคลับเนี่ยมารอเจอมารอขอลายเซ็นกันด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศในงานก็คือมีฉายหนังแล้วก็เปิดวงคุยกันค่ะมีเรื่องลับสนุกๆที่ทั้งคุณจรขจรศักดิ์และคุณตุ๊กจันจิรามาเล่าย้อนวันวานเชื่อหรือเปล่าคุณผู้ชมว่าเกือบไม่มีจันจิราจูแจ้งในวงการบันเทิงแล้วแต่เพราะว่านางเอกหนังยุคนั้นหลายคนที่ถูกทาบทามไม่กล้ารับเล่นบทคนท้องค่ะเพราะว่าในเรื่องนางเอกรักแรกอุ้มต้องตั้งครรภ์นะคะโชคจึงเข้าข้างคุณตุ๊กที่เป็นนางแบบน้องใหม่ได้มาเล่นปุ๊บก็แจ้งเกิดทันทีกลายเป็นตัวละครที่เป็นไอคอนของวัยรุ่นจากลุคสาวผมยาวหยิกด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ประกบคู่กับคุณจรอีกครั้งในปีถัดมากับหนังดังพริกขี้หนูกับหมูแฮมนี่แหละค่ะซึ่งโดนใจวัยรุ่นยุคนั้นก็เพราะสะท้อนค่านิยมหนุ่มสาวที่อยากจะออกไปแสวงหาชีวิตนู่นละค่ะเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยนะคะก็เลยไม่แปลกที่หนังจะปังจนเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ซึ่งในแง่การถ่ายทำแม้จะเป็น production เล็กๆที่ไปถ่ายทำถึงเมืองนอกหากคุณภาพที่ได้ก็ไม่แพ้หนังวัยรุ่นจากฝั่งอเมริกาเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย จริงๆ ผมนอนไม่หลับเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย มีจริงเหรอวะเนี่ยเหมือนอยู่เราจะได้เป็นแบบฮอลลีวูดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้ไปปั๊มมือเหมือนฮอลลีวูดอะ นอนไม่หลับเลยจริงๆ
พี่ตุ๊กก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ทางหอของภาพยนตร์ได้ให้เกียรติเชิญมา ก็อาจจะได้เป็นอนุสรณ์สำหรับแบบเผื่อคนรุ่นหลังหรือนักแสดงรุ่นต่อไป ได้มา เห็นว่าเรามีลายนิ้วมือเราอยู่ที่นี่หรือ มีภาพยนตร์ของเราที่ทางหอภาพยนตร์ได้เก็บไว้
จอห์นคะ กว่าคุณจะได้ยินเสียงฉัน ตัวของฉันก็คงไปอยู่นิวยอร์กแล้ว อีกครั้งแล้วสินะที่ฉันต้องโยกย้าย
จริงๆ หลายคนอาจคุ้นหูกับพริกขี้หนูกับหมูแฮมอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่หนุ่มสาวยุค 80 และ 90 แต่รวมถึงวัยรุ่นยุคใหม่ด้วย ที่บอกแบบนี้เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ให้วงนี้นะคะ Polycat ที่ได้ยินเพลงอยู่นี้ เอามาทำเป็นผลงานใหม่ด้วย เป็นแนวเพลงสไตล์ยุค 80 ค่ะ เพลงชื่อว่าพบกันใหม่ ที่ตอนนี้มียอดวิวสูงถึง 72 ล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คุณจรและคุณตุ๊กมีแฟนคลับต่างวัยเพิ่มขึ้นมาอีกละค่ะ
คนก็บอกอ้าวพี่เล่น music เหรอตัวจริงไหมหน้าแก่จังมัน
เออ
30 ปีที่แล้วแล้ว
การย้อนยุคที่ย้อนยุคจริงๆนะ
เราก็ยัง
เป็นตำนาน
happy อยู่ว่าเด็กวัยรุ่นมาถามพี่
พี่ว่ามันคงร่วมสมัยมากกว่า
เล่น music ไว้ทำไมตัวจริงพี่แก่จัง
แต่พี่ตุ๊กบอกว่าเจอแฟนคลับทักเนอะทักที่ไหนพี่บอกว่าอุ้ยพี่ตุ๊กใน MV ของ Polycat นี่
สยามเหมือนเดิม
เออ
สยาม
รู้สึกยังไงคะแบบว่าแฟนคลับมาหันมาทัก
ตกใจนะเพราะว่าจากเล่นหนังมันก็หลายปีแล้วเนาะสมัยก่อนคนกรี๊ดเราก็เข้าใจได้แหละเพราะหนังมันดังอะไรเงี้ยแต่พอเวลาผ่านไปเอ๊ะอยู่ดีๆมีคนกรี๊ดเอ๊ะกรี๊ดจากอะไร อ๋อเพิ่งรู้ว่ามาจากมิวสิกวิดีโอใน Polycat ในดนตรี
มาประทับรอยมือรอยเท้าพร้อมกันรอบนี้ทั้งคู่ยังบอกอีกนะคะว่านี่น่าจะเป็นเหมือนหลักฐานให้คนรุ่นหลังเห็นว่าหนังไทยยังพัฒนาต่อได้อีกค่ะแล้วก็แอบเปรยๆว่าไม่แน่หลังจากนี้อาจได้เห็นงานแสดงของทั้งคู่ก็ได้นะคะเพราะคุณตุ๊กตอนนี้ก็เป็นผู้จัดละครอยู่แล้วด้วยค่ะ